เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
นางสาวอินดี้ตอน อินดี้บูลลี่เพื่อน เฮ้ยอิน ทำไมเดี๋ยวนี้เธอดูสดใส หุ่นดี ผิวพรรณก็ดูดีขึ้นด้วยนะ
ก็ช่วงนี้ฉันน่ะออกกำลังกาย ดื่มน้ำและทานผักเยอะ ทำให้ท้องไม่ผูก แล้วมันก็เป็นอย่างที่พวกเธอเห็นนี่แหละ เราเป็นผู้หญิงก็ต้องดูแลรูปร่างตัวเองอะเนอะ ใครจะปล่อยให้อ้วนเหมือนเจนล่ะ <laughs> ใช่ไหม
นี่ ทำไมไปว่าเจนแบบนั้นล่ะ
ก็เจนอ้วนจริงๆนี่นา นี่เจน เธอไม่อึดอัดตัวเองหรอ เวลาเดินน่ะหนักตัวแย่เลย <laughs> อีกอย่างอ่ะ ฉันเห็นเธอใส่ชุดนักเรียนที่เก่า สกปรกมาก แล้วมันยังดูไม่พอดีตัวด้วยนะ เธอไม่อายหรอ ถามจริง
ไม่หรอก ฉันเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว อินดี้มักจะชอบล้อเจนอยู่ตลอด ทั้งเรื่องอ้วน ทั้งเรื่องใส่ชุดนักเรียนเก่าๆ ทุกครั้งที่ล้อหรือแกล้ง เจนมักจะเดินหนีไปโดยไม่มีท่าทีโกรธแต่อย่างใด ทำให้อินดี้ไม่รู้สึกว่าสิ่งที่พูดอยู่นั้นเป็นเรื่องที่แย่มากๆ อิน ฉันว่าเธอไม่ควรจะไปว่าเจนแบบนั้นเลยนะ ฉันน่ะสงสารเจน
ก็เพราะสงสารนี่ไง เลยต้องพูด เจนอ่ะปล่อยตัวเองอ้วนเกินไป มันไม่ดีต่อสุขภาพนะ พวกเธอก็รู้ แล้วเจนก็ขาดเรียนบ่อยเพราะป่วย แล้วชุดน่ะ ไม่อยากจะพูดนะ ก็เพราะว่าอยากให้ใส่ดีๆ บุคลิกภาพจะได้ดูดียังไงล่ะจ๊ะ พวกเธอนี่ไม่เข้าใจเลย
แต่เธอก็ควรจะพูดให้มันน่าฟังกว่านี้หรือเปล่า นี่เธอพูดซะน่าอายเลย ถ้าเป็นฉันนะ ฉันคงอายจนแทบอยากตายเลยแหละ อินดี้รู้สึกผิดเล็กน้อย แต่ก็ยังแอบเข้าข้างตัวเองว่าที่พูดไปเพราะหวังดี เจนก็ไม่ได้โกรธเธอ จึงไม่ได้คิดอะไรมาก และก็ยังไม่หยุดที่จะล้อเจนอีก จนถึงชั่วโมงเรียนพละ เด็กๆทุกคนกำลังลงเล่นบาสกันอย่างสนุกสนาน แต่แล้วเรื่องที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อมือของอินดี้บังเอิญไปคว้าดึงเสื้อของเจนขาดต่อหน้าต่อตาทุกคนในโรงยิม ไม่เพียงเท่านั้น อินดี้ยังพูดเสียงดังอีกว่า
อ้าว ขาดง่ายจัง นี่ ฉันเคยบอกเธอแล้วไงเจน ว่าชุดเธอมันเก่าเห็นไหมนี่มันขาดหมดแล้ว
คำพูดของอินดี้เหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เจนอดทนอดกลั้นต่อความอับอายไม่ไหว เธอจึงร้องโฮออกมาจนทำให้ทุกคนตกใจ
ฉันขอโทษที่ชุดฉันมันเก่า ขอโทษที่อ้วน ขอโทษที่มันขัดหูขัดตาเธอ เธอจะเอาอะไรกับฉันอีก เสื้อมันขาดง่าย เธอดูสิ มันขาดง่าย มันขาดง่าย
เจนสติแตกดึงเสื้อตัวเองให้ขาดประชดอินดี้ทำให้เพื่อนๆต้องเข้ามาพาเจนไปสงบสติอารมณ์ ส่วนอินดี้นั้นได้แต่ยืนตกใจ เพราะเธอไม่เคยเห็นเจนเกรี้ยวกราดแบบนี้มาก่อน เธอไม่คิดมาก่อนว่าคำพูดที่เคยชินของเธอจะทำให้เจนเสียใจมากขนาดนี้ หลังจากเลิกเรียน อินดี้เดินใจลอยกลับบ้าน ในหัวของเธอมีแต่เจน เจน และก็เจน สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้อินดี้นอนไม่หลับเลยทีเดียว เช้าวันรุ่งขึ้น อินดี้ตัดสินใจจะไปขอโทษเจน และหวังว่าจะปรับความเข้าใจกับเจนได้
อิน เธอทำเกินไปจริงๆเลยนะ ฉันรู้แล้ว ฉันเสียใจกับเรื่องเมื่อวานจริงๆนะ วันนี้ฉันตั้งใจจะขอโทษเจน
นี่ เธอไม่ต้องรอเจนเขาหรอก เจนเขาขอลาหยุดแบบไม่มีกำหนด จนกว่าสภาพจิตใจจะพร้อมถึงจะมาเรียนได้ สมใจเธอแล้วใช่ไหม
จริงเหรอ นี่เจนถึงขั้นหยุดเรียนเลยเหรอ
อินดี้รู้สึกผิดและเสียใจมากจนกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เธอไม่คิดว่าเรื่องจะเลวร้ายขนาดนี้ นอกจากเจนจะไม่กล้ามาเรียนแล้ว สายตาของเพื่อนๆในห้องเรียนก็ยังมองเธอด้วยความโกรธ บางคนก็ตะโกนขึ้นมาลอยๆว่า อินดี้จอมบูลลี่เพื่อน ทำให้อินดี้ยิ่งเสียใจ และเธอก็หาวิธีไปบ้านเจนเพื่อขอโทษ
พิมพี่ เธอไปเป็นเพื่อนฉันได้ไหมอ่ะ ฉันอยากจะไปบ้านเจนเพื่อขอโทษ และเป็นห่วงเจนด้วย
ได้สิ ฉันจะไปกับเธอ ฉันก็เป็นห่วงเจนมากเหมือนกัน เมื่อทั้งคู่ไปที่บ้านของเจน ก็ได้พบความจริงหลายอย่าง สภาพบ้านดูยากจน หลังจากเลิกเรียน เจนต้องทำงานหนักเพื่อหาเงินมาช่วยแบ่งเบาค่าเรียนกับแม่ ส่วนเรื่องชุดที่เก่าและดูสกปรกนั้น เป็นเพราะเจนไม่เคยมีชุดใหม่ มีแต่รุ่นพี่เอามาบริจาค บางชุดก็ไม่ค่อยพอดีตัว หนำซ้ำที่เจนอ้วนนั้น เป็นเพราะเจนมีโรคประจำตัว นั่นก็คือไทรอยด์ เมื่อได้รู้ข้อมูลทั้งหมด อินดี้แทบทรุดไปกองกับพื้นด้วยความสำนึกผิด
เจน ฉันขอโทษเธอในทุกๆอย่างที่ฉันว่าเธอ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลย ฉันนี่แย่ที่สุด เธอต้องอดทนไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งกับคำพูดของฉัน ที่มันทำร้ายจิตใจของเธอ ฉันขอโทษนะ เธอยกโทษให้ฉันแล้วกลับไปเรียนกันเถอะนะ เจนนะ
เธอไม่รังเกียจฉันเหรอ
ฉันไม่เคยรังเกียจเธอเลยนะ เพียงแต่ที่พูดเพราะคิดว่าเธอจะปรับปรุงแล้วมาดูแลตัวเองอะฉันไม่รู้จริงๆนะว่าเธอลำบากมากขนาดนี้ เอางี้นะ ฉันมีชุดเยอะมากเลย ใส่ไม่ได้ด้วย เธอก็รู้นี่เมื่อก่อนฉันเคยอ้วนน่ะ <laughs> ฉันให้เธอนะ เธอกลับไปเรียนนะ เพื่อนๆทุกคนน่ะรอเธออยู่นะเจน
ก็ได้ ขอบใจนะ อินดี้กับเจนปรับความเข้าใจกันในที่สุด และเรื่องราวครั้งนี้ก็ถือเป็นบทเรียนที่ล้ำค่ากับอินดี้ว่าไม่ควรไปบูลลี่ใคร ถึงแม้ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม เพราะคนที่ถูกบูลลี่เขาไม่ได้รู้สึกสนุกด้วย โดยเฉพาะการบูลลี่เรื่องปมด้อยของบุคคลนั้นๆ ถ้าอยากให้มีคลิปสนุกๆแบบนี้อีกเยอะๆ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ